สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ที่กำลังชมจินตนา Channel นะคะ คุณผู้ชม เป็นจั่งใดค่ะ มื้อนี้ค่ำดึกอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชม หลังจากที่จินตนาลงลาวพัฒนาของพี่ฝนผ่านไป เอ้ย ลาวพัฒนาของอาจารย์ตรงเตงนะคะ ลงไปแล้วค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็จะลงลาวพัฒนาของพ่อเสริฐค่ะ ซึ่งลาวพัฒนาของพ่อเสริฐมื้อคืนค่ะ คุณผู้ชม สามตัวโต๊ดค่ะ สามตัวโต๊ดเข้าค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็สองตัวเข้าที่ 45 ค่ะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐ หลังจากที่ลาวสตาร์เพิ่นเงียบเหงาซบเซาค่ะคุณผู้ชม แต่ก็ทดแทนด้วยลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยค่ะ ฮานอยมื้อนี้ก็แตกค่ะคุณผู้ชม สามตัว แล้วก็เข้านอยพิเศษพร้อมค่ะ 640 กับ 08 ล่าง เข้าหม่องเดียวกันค่ะคุณผู้ชม พิเศษเท่านั้นค่ะ จินตนาว่าอย่าเผลอค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าตัวเลขของเพิ่นน่ะ ถ้าค่อยๆมา ค่อยๆมาเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่ามื้อวานฮานอยเพิ่นเข้าแต่ตัวเด่นตัวรูดค่ะคุณผู้ชม เฉพาะนะคะ เฉพาะกิจกับเข้า แต่ว่าเข้าแต่ตัวเด่น พิเศษกับเข้า เข้าแต่ตัวเด่นจั่งซี้นะคะคุณผู้ชม จนฮอด VIP ค่ะ เข้าแต่ตัวเด่น บัดพอมามื้อนี้เนาะค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้วันที่ 9 เนาะค่ะ พอวันที่ 9 ปุ๊บ ลงไปมื้อเช้าจินตนาเลยบอกว่า ระวังเด้อคุณผู้ชม สูตรของพ่อเสริฐส่วนมาก ถ้าเงียบ ถ้าแผ่วๆๆมาเนาะค่ะ ค่อยๆมานะ บัดจะแตก แตกสามตัวเลยนะ ซี้นะคะคุณผู้ชม แตกอีหลีสมว่าค่ะคุณผู้ชม ค่ะ บัดทีนี้ก็เลยสิมี สิลงฮานอยต่อ แล้วก็ลาวพัฒนาต่อค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าลาวพัฒนาวันที่ 10 ค่ะคุณผู้ชม โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนแฮงค่ะคุณผู้ชม หลังจากฝนตกแล้ว แต่ก็เย็นกว่าเก่านิดนึงค่ะคุณผู้ชม เป็นจั่งใดคะ ทางบ้านคุณผู้ชมฝนตกบ่คะ อยู่นี่ตกแฮงแฮงค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาจะเอาต่อคลิปให้เบิ่งค่ะ ช่วงฝนตกค่ะ ตกแฮงแล้วก็ตกแป๊บเดียวค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าฟ้านี่ บ่ต้องเว้าถึงค่ะคุณผู้ชม เสียงเปี้ยะ จะแสงมันมาเหมือนไฟช็อตเลยค่ะ จินตนานึกว่ามันไฟ เฮ้ย นึกว่าเป็นไฟช็อตอยู่ตรงหน้ากระจกข้างหลังจินตนานะคะ ตรงเครื่องอบผมอะค่ะ เห็นกับตาจนว่าแม่น เฮ้ย ตกใจไปเลยค่ะคุณผู้ชม น่ากลัวมากค่ะ ระมัดระวังเด้อค่ะคุณผู้ชม ฝนที่มันไม่ใช่ฝนตามถูกต้องตามฤดูค่ะ ฝนหลงฤดูมา ฝนแบบว่าฝนหน้าร้อนมันน่ากลัวค่ะคุณผู้ชม มันบ่ถืกยามเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ บ่แม่นยามฝนสิตกค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม แนวทางของพ่อเสริฐค่ะ เว้าเรื่องเลขต่ออีกก่อน ย้านเครียดนำกัน แต่ว่ากะแนวทางของเพิ่นก็เข้ามาตลอดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ บ่เข้าตัวเด่นตัวรูดกะเข้าตัวจับคู่สลับกันเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็อย่าเผลอค่ะคุณผู้ชม อย่าเผลอแล้วก็อย่าชะล่าใจค่ะ ว่าเห็นแนวทางของเพิ่นตัวเลขมันสลับกัน มันบ่ได้รันกัน มันบ่ได้ต่อๆ กันเนาะค่ะคุณผู้ชม มันจำยาก แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้ แล้วค่อยไปจดเอาค่ะคุณผู้ชม หรือถ้าไม่จดก็เอาไปซูมดูเอาค่ะ แต่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เฮ็ดบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอบ่เป็น กะพักนะคะคุณผู้ชม ไปจิ้มตรงหน้าจอเด้อค่ะ จิ้มตรงกลางปุ๊บมันจะมีหยุดวิดีโอค่ะ หยุดไว้แล้ว ทีนี้ก็จดเอาค่ะ จดเอาค่ะ จดไว้ จดทีละหน่อยค่ะคุณผู้ชม ถ้าสมมุติว่าหน้าจอมันดับไปก็ขึ้นใหม่นะคะ ก็เฮ็ดจั่งซั้นเอาค่ะ บ่ต้องแคปก็ได้เนาะค่ะ แล้วเราสิได้บ่ต้องไปเก็บอยู่คลังภาพ เราสิได้โทรศัพท์บ่ต้องอั้ง บ่ต้อง ความจำเขาจะได้เหลือๆ ว่างไว้ค่ะ เขาก็ความจำของเขาสิเต็มเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าบ่แคปก็คือเฮ็ดวิธีนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม จะได้เห็นตัวเลขแนวทาง เอาไว้เบิ่งเนาะค่ะ คันเฮาจดเองเฮาก็จำค่ะคุณผู้ชม เหมือนจินตนาเป็นนั่งเขียนอยู่ทุกมื้อเนี่ย นั่งลอกมาจากที่พ่อส่งมาให้ทางไลน์ จินตนาก็ต้องมานั่งลอกเอา ลอกใส่สมุดอีกทีหนึ่งก่อนค่ะ สมุดอีก ปากกาลอกไปก่อน เสร็จแล้วก็มาใส่ปากกาเคมีลงใส่ A4 ค่ะ มันเป็นสองรอบเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้าสองรอบนี้จินตนาจำตัวเลขได้ค่ะ ทีนี้เฮาเป็นคนเขียนเฮาสิจำได้ว่าเพิ่นให้มาตัวใดตัวใดจั่งซี้นะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือกันค่ะ ถ้าอยากจำให้เขียนค่ะ เหมือนหมอลำเพิ่นว่านะคะคุณผู้ชมว่า ถ้าอยากท่องได้อะ ต้องเป็นคนไปจดกลอนลำเองค่ะ เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม นักร้องก็เหมือนกัน นี่มานั่งอ่านเนื้ออยู่ซื่อบ่ได้จด จำยาก ยากค่ะ แล้วตัวเลขก็คล้ายๆ กันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางของพ่อเสริฐค่ะ ลาวพัฒนา ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาของพ่อเสริฐเด้อค่ะ วันที่ 10 เมษายน 2567 ค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาของพ่อเสริฐ ให้มาเด่น 0 รอง 3 กัน 6 ค่ะ เด่น 0 รอง 3 กัน 6 แล้วก็รูดที่ 0 กับ 5 ค่ะ รูดที่ 0 และก็ 5 นะคะ แล้วก็หลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยพ่อเสริฐให้มามี 1 6 8 9 ค่ะ 1 6 8 9 วินกับ 4 3 ค่ะ 4 3 วินกับ 1 6 8 9 ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้สองตัว เอ๊ะ จินตนาลืมลง <coughs> สามตัวให้คุณผู้ชมค่ะ <coughs> เลขพ่อมีสามตัวมานำอยู่ จินตนาคือลืม โอ้ย เดี๋ยวลบเบอร์โทรพ่อออกก่อน ไม่มีที่ว่างให้ลงเลยค่ะ จินตนาลืมค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวลงให้นะคะ เอาสองตัวบนไปก่อนค่ะคุณผู้ชม สองตัว 31 05 67 68 50 59 77 36 61 แล้วก็ 81 ค่ะ ขีดเส้นใต้ให้คือตัวเน้นค่ะคุณผู้ชม ค่ะ เลขล่าง 49 34 33 44 75 71 88 99 79 08 แล้วก็ 98 ค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมอย่าเพิ่งแคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวจินตนาจะขอเพิ่มเติมสามตัวให้คุณผู้ชมให้ครบสูตรก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนาขอโทษหลายๆ เด้อค่ะ พ่อเสริฐลืมค่ะ เดี๋ยวลงให้ใหม่ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สามตัวค่ะ จินตนาเฮ็ดดอกจันไว้ให้ทุกอันเด้อค่ะคุณผู้ชม ตัวที่เพิ่นเน้นค่ะ 905 599 159 731 349 631 831 368 383 แล้วก็ 28 เอ้ย 268 ค่ะ ตัวเลขแนวทางของวันที่ 10 เด้อค่ะคุณผู้ชม วันที่ 10 เมษายน 2567 ค่ะคุณผู้ชม วันที่ 10 แล้ว 1 ถึง 10 ใครยังไม่ชนะ ถึงชนะได้แล้วเด้อค่ะคุณผู้ชม มื้อวานของพ่อเสริฐสามตัวเกือบแตกค่ะคุณผู้ชม <coughs> ขออภัยค่ะ จักแพ้หยังค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้กินของหวานหลายบ่ แล้วก็สามตัวเมื่อคืนเข้าโต๊ดนะคะคุณผู้ชม วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 8 ค่ะ เข้าตัวโต๊ด 455 ค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็มองข้ามค่ะ เพราะว่าเห็นเลขเบิ้ลเนาะค่ะเนาะ ไม่คิดว่ามันจะเป็นตัวโต๊ด แต่ค่ะ ตัวอื่นพันคิดออกค่ะคุณผู้ชม ขี้ร้ายคักอยู่ค่ะ คุณผู้ชมเป็นจั่งใดคะ ตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐที่เบิ่งไปแล้วเนาะค่ะ อย่าเผลอค่ะคุณผู้ชม ถ้าเข้า เข้ารัวๆๆๆ แบบนี้สงสัยปีใหม่ไทยเลขหาวแล้วค่ะคุณผู้ชม ปีใหม่ไทยสิสงกรานต์แล้วค่ะเนี่ย เลขหาวแล้ว หาวใส่สงกรานต์ให้ได้มีเงินเข้ากระเป๋าเนาะคุณผู้ชมเนาะ พ่อเสริฐสิให้โชคให้ลาภเข้ากระเป๋าแล้วเงินนะคะคุณผู้ชม เอาเบิ่งตัวเลขแนวทาง แคปหน้าจอก่อนค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเมื่อคืนวันที่ 8 ค่ะ ของคืนวันที่ 8 ของวันที่ 8 เข้าที่ 455 แล้วก็หลักหน่วยเพิ่นกอดข้อกันค่ะคุณผู้ชม หลักหน่วยกอดคอกัน แล้วก็เด่นที่ 4 ค่ะ โอ้ย จินตนา เด่นที่ 4 ค่ะ ก็เข้าที่ 4 ค่ะคุณผู้ชม เด่นที่ 4 แล้วก็มา 4 5 ก็มากอดกัน เพิ่นว่า 4 บวกว่าซั่นค่ะ ระวังมันสิเป็นคือ 00 พ่อว่าจังซี่ค่ะ จินตนาก็จัด 44 ล่ะค่ะคุณผู้ชม 44 กับ 88 เมื่อยเลยค่ะ เมื่อคืนนี้ค่ะ เพราะว่าเห็นว่ามันสิเบิ้ลคือ 00 นะพ่อว่าค่ะ ให้ระวังว่าซั่นค่ะ ถ้าผู้ใดอยากได้ตัวเลขที่แม่นๆ แต่ว่าใจต้องแม่นนำเด้อค่ะ คุณผู้ชม ต้องมีสัจจาวาจาพร้อม โทรไปถามพ่อเลยค่ะ โทรไปถามพ่อเสริฐเลย พ่อเสริฐสิเน้นให้เลยค่ะ คุณผู้ชม จริงๆ ค่ะ พ่อเสริฐเน้นให้เลย แต่ต้องมีสัจจะวาจาด้วยค่ะ เพราะว่าไปถามแล้วได้ตัวเลขมาแล้ว แล้วได้ตัวเดียวด้วย ก็ต้องมีสัจจาวาจากับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็บ่แม่นว่าเพิ่นสัญญากับเฮาดอกค่ะ คือหมายความว่าตัวเองอยากได้แล้วได้ พอได้แล้วทีนี้น่ะ ก็แบ่งปันแกคืนอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชม พ่อบ่ได้ว่าไปให้สัญญงสัญญาดอก แต่ว่าจินตนาตีความหมายเนาะค่ะ ว่าต้องมีสัจจะ เพราะว่าเราได้แล้วเราต้องค่าครูค่าค่ายเพิ่นเนาะค่ะ คุณผู้ชม เฮ็ดนำพ่อก่อนำครู ก็ต้องมีครูบาอาจารย์ขอเพิ่นได้ เฮาคิดเองบ่ได้เนาะค่ะ ไปได้นำเพิ่นมา เพิ่นให้แบ่งปันให้ด้วยน้ำใจ เฮาก็พอได้แล้ว เฮาก็แบ่งปันเพิ่นคืนนำค่ะ คุณผู้ชม มันสิได้มีไปต่อได้เนาะ ถ้าเฮาแบ่งเพิ่นคืนแล้ว เหมือนกับเฮาได้ทำบุญกุศลร่วมกัน แล้วบุญกุศลนั่นก็จะดึงกลับไปกลับมาให้คุณผู้ชมได้มีโชคมีลาภต่อไปเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะ อันนี้เป็นของวันที่ 8 เนาะค่ะ แคปหน้าจอของวันที่ 10 นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่เห็นตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐ เป็นลาวพัฒนาวันที่ 10 นี่ จงหมานๆ ปังๆ กันทุกคนทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาขอพรให้ทุกคนจงมีความสุขกายสุขใจ จงมีโชคมีลาภ ให้ได้มีเงินเข้ากระเป๋าไว้เที่ยวสงกรานต์ วันที่ 13 ถึงวันที่ 16 ก็เก็บของไทยต่ออีกค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องจินตนา Channel เอาไว้เด้อค่ะ คุณผู้ชมจะได้เห็นตัวเลขดีๆ ค่ะ ตัวเลขแม่นๆ ค่ะ ของพ่อเสริฐค่ะ ลาวพัฒนาของพ่อเสริฐ แล้วก็ลาวสตาร์ แล้วก็ฮานอยของพ่อเสริฐที่แตกปังๆ อยู่ในขณะนี้เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ แล้วก็เซียนอื่นๆ อาจารย์อื่นๆ อีกเยอะค่ะ คุณผู้ชม มีแต่อาจารย์ดังๆ ทั้งนั้นที่เข้ามาเอาตัวเลขมาให้คุณผู้ชม มาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คุณผู้ชมในช่องจินตนา Channel นี่ แล้วก็ในมื้อนี้ในมื้อข้างหน้าอีก ก็จะมีอีกที่แม่นๆ มาให้คุณผู้ชมได้เบิ่ง กดติดตามไว้เด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ